นะคะ ว่าเสียงมันเพี้ยนไปไปแบบไหนนะคะ โอเคไหม นั่นคือเซตที่สองที่เราจะต้องเรียนนะคะ เซตที่สามมีอะไรอีกอะ จำไม่ได้จำไม่ได้ เสียงอะไรเอ่ย อ่า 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 นึกออกแล้ว เสียง ควบ ยะ ยุ โย เล็ก มีใครรู้จักยะ ยุ โยไหมเอ่ย ยะ ยุ โย นะ ยะ ยุ โย เสียงควบ ยะ ยุ โย เล็ก มีตัวอย่าง อันนี้ก็อยู่ในนี่ นี่ เสียงควบ ยะ ยุ โย เล็กนะคะ เราต้องไปฝึกออกเสียงอีกนะ อย่างเช่น คิบวกยะ เป็นเคีย เคีย เคีย อย่างเงี้ย นึกออกปะ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ดูสักตัวหนึ่ง อย่างเช่น คิบวกกับยะเล็กนะคะ น้องคิบวก